สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Uncharted The Lost Legacy กับช่องเกมเมอร์ติดเมียนะครับ มาผจญภัยกันต่อนะครับ หลังจากที่โคลอี้นั้นได้ถูกนาดีนต่อย ไม่ใช่หรอกโคลอี้ไปหลอกว่า ได้มีผู้รู้คนหนึ่งมาทำงานให้ แต่ผู้รู้คนนั้นน่ะก็คือแซมพี่ของเดรกนั่นเองนะฮะ แล้วตอนนี้แซม
This is what I get for being honest.
ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ จริงๆถูกจับมาตั้งแต่แรกเลยเนาะ
Soft oil.
โอ้ อ่ะเรื่องของเรื่องมันก็อย่างนี้แหละ ก็คือตอนนี้นาดีนโกรธ
Well,
แล้วแล้วก็หนีไปแล้วนะ
it's not too far.
แต่ว่าไม่รู้หนีไปไหน โคลอี้ก็เลยต้องพยายามจะหาทางไปให้ได้แล้ว ตกไปตายเนี่ย ฉีกซ้ายฉีกขวา ขวาแล้วกัน น่าสวยไหมล่ะ ของดีที่ดัง อาฉาม้วนหน้าทีนี้ให้ผมมันเปื้อน ฮึบ
Oh.
มันสูงจังวะ เฮ้ยลงได้ปะเนี่ย ได้ลงได้ นี่ลงแอก ได้กับผีดิ อ่าฮะ ลงง่ายๆแค่นี้ก็ได้ปะโด แล้วยังไงต่อ นี่ให้วิ่งยาวๆเลยเหรอ ทำไงตามรอยล้อรถเหรอ นั่นไงรอยล้อรถอยู่นี่ แล้วเหมือนอยากจะให้สไลด์นะจัดให้สไลด์เลย จ้ะก็
There goes nothing.
ไปแล้วไปแล้วไม่กลับมานะจ๊ะโว้
Slow down.
ช้าช้าช้าจะ
Slow down.
เต็มหน้าเลยโคลน
Well, at
โอ้ย
least I've still got my dignity.
ไปต่อดิไปต่อดิ โอ้ ไปหอคอยเลยป่ะเย้ยโอ้ย เอาเกือบซวย
Ah, point taken, universe.
จ้าจ้ารับรู้จ้าจักรวาลไม่เป็นธรรมขอบคุณที่บอกกัน มันจะชีวิตบทจะห่วยก็ห่วยแย่นะไอ้ที่น่าอันตรายกว่านี้ก็รอดมาได้เนาะ อ่ะสำหรับตอนนี้เนี่ยผมอ่ะบอกเลยว่าผมยังไม่รู้เลยว่า มันทำอะไรวะเนี่ยรู้แค่ว่ามันเป็นเมืองลับแลนะครับเป็นเมืองที่แบบว่าเก่าแก่ที่พอจะหาอะไรสักอย่างได้ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีจุดประสงค์อันใดเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้นะ หรือแม้แต่จะไปไหนผมยังไม่รู้เลยตอนเนี้ย อะไรวะ ไปนู่นเหรอ ไปเรื่องกัน ประตู เฮ้ย ประตู ไม่เปิด ไม่เปิด ไม่ใช่ อะไรกันวะ
Yeah.
อันนี้มันเป็นหนึ่งในจะเรียกว่าเป็นข้อเสียนะครับของเกมตระกูล Free Roam นะฮะ หรือว่าเป็นลักษณะของแบบ Playground อ่ะ คือมันเป็น Open World ที่ไม่มีอะไรให้ทำใช่ไหม แล้วปัญหาคือคนโง่ๆอย่างผมอ่ะ ผมจะรู้ได้ไงผมต้องไปทางไหนวะเนี่ย เวลาหลงป่าเขาบอกให้ตามทางแม่น้ำไป อย่างน้อยน้ำไหลไปทางไหน อันนั้นอ่ะคือออกทะเลสาบ แต่แม่งก็มีกิ่งไม้ขวางอีก ให้กูไปไหนเนี่ย อ๋อ โอ้
This way.
ไม่น่าโง่เลยเป็นทางเดียวที่ไปได้ แล้วทำทางที่เหลือให้กว้างทำไมวะเนี่ย เฮ้ย อุ้ย
Huh. Good.
โอ้โห พร้อมเลย พระเจ้าเจ้า โอ้ MC4 นะจ๊ะ เป็น Sticky C4 ซะด้วย เอาละ โอ้ นั่นแหละที่พูดถึง
That's more like it.
ไปต่อแล้ว โอเค คราวนี้ละมึงเอ้ย สนุกแน่นอน วู้ ยิงคนยัง มีใครยิงยัง
What?
เฮ้ย
Oh,
เฮ้ย เฮ้ย ไม่น่าพูดเลย โอ้โห เฮ้ย
Okay.
มันไม่เห็น หรือเปล่า มันเห็นปะวะ
Holy shit, is that Nadine?
อ้าว นั่นน่ะดีด้วย ว่ะ
Oh, she's really stepped in it now.
อ่าฮะ โอ เคเธอโดนล่าอยู่
Need to get to her.
รถพังเป็นทั้งคันนี่ไงกูว่าแล้ว ยาแก้ไข้กูหายไปเลยทันที
Not getting that deposit back.
ดูเหมือนจะไม่ได้มัดจำคืนแน่นอนงานนี้ อย่าว่าแต่มัดจำเลยเขาด่าเช็ดเลยเนี่ย ต้องไปใช้ทั้งคันเลยเนี่ย แต่ถ้า เกิดเป็นผมผมทำมัดจำ
Any sign of them?
3 รอบเลยนะ
Nothing yet. Well, keep your eyes open. They must be hiding somewhere.
รีบไอ โอเป็นเดมัสบายฟอร์มแวร์
Can't have gone far on foot.
แป๊บแป๊บมันต้องอยู่แถวนี้แหละ สวนสนามสวนสนามปะ แล้วแบบลากมากินในน้ำลากมากินในน้ำเสร็จ
There.
นะ อิ่มทิพย์อุ้ยใช้เลเวลพอนเฮ้ยอันนี้ดี C4 ต่อ
I heard C4 pairs with APCs nicely.
ได้ข่าวว่า C4 อยู่กับ APC อ่ะของดีแต่ APC คืออะไรวะ เฮ้ยเพื่อนกันหลับให้สบายนะจ๊ะโอ้ยโคตรชอบปืน เฮ้ย หลบก่อน
Never get anywhere with that APC.
เฮ้ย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 มึงเห็นเร็วกว่าคนอีกเหรอ
Yes! Off to a good start.
เอ้าหมดแล้วเหรอมี2ลูกเองอะเดี๋ยวแล้วให้กูทำไงเนี่ย เอ๊บเอ๊บเอ๊บไทย95เฮ้ยเฮ้ยหุย เออ เฮ้ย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 เย็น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  เย้ย เย้ยโอ้ยหมอบโอ้ อุ้ย เอ้ยเอ้ยม้วนอะม้วนอีกทีโอ้โอ้รอดได้ไงวะรอดได้ไงวะโอ เค
Need to find some more explosives.
โอ้โหต้องหาระเบิดเพิ่ม อันเดียวเอาไม่อยู่ มีไหมระเบิดมีไหมไม่มี
Oh, Jesus.
อุ้ย บ้าบอที่สุด เย้ย รถบ้าอะไรไม่เห็นเร็วกว่าคนอีก อะไรอินซาร์ก็ปืนดีนะแต่ไว้ก่อน โอ้โห เอ้ยจำได้ว่านี่ เอ้ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ปืนนี้ดีปืนนี้ดี เข้าดงหญ้าม้วนเว็บ มันเห็นได้ไงวะแล้วไม่ย่อวะ อันนี้คืออะไรกลับไป stealth ไม่ได้อีกแล้วเหรอ มันต้องมีอะไรแถวๆนี้ให้เล่นมั้งสิ ไปไกลๆเลยแล้วกันนะอ่ะ มองไม่เห็นมองไม่เห็น ยาสูงไม่เห็นใครเห็นใครเห็นไม่เห็น ไม่มีไม่มีคิดไปเองคิดไปเองคิดไปเองทั้งนั้นน่ะคนเราอ่ะ ไอ้เก็บไปแล้ว อะไรนะ เฮ้ยของดีป่ะ งึบ เรียบร้อยมีอะไรดีไหม โอ้อันนี้แหละนี่แหละ ของดีจริง โอ้ อยู่
Stakes now.
เย้ยยังไม่ผ่านอีกเหรอ โว้ยโว้ยเดี๋ยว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 โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว เหมือนจะเห็นของดีนี่แหละครับที่พี่อยากได้เอาละ เอาละมึง ไหนโอ้ยเฮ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 ้ย เออ ใครยิงวะ อุ้ย ออกมา3 2 1สวยมากนี่นะมึง โอ
Bam! Down for the count.
้ นั่นแหละที่พูดถึง โอ้โห ขอบคุณจังหวะเจาะหมอมาก มือเหมาะเจาะเกินเหมาะเจาะเกินเอาปืนใหญ่มาปืนใหญ่มามีไหมไม่มีมีไหม
Reinforcements!
เฮ้ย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  มีแค่นี้เหรอเอาอีกได้ไหม เฮ้ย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 นี่
Kicking the hornet's nest.
เฮ้ยเออล่วงล่วงลงโอ้ยโอ้ย อะไรแหวะ เฮ้ยเบรเซอร์เอานาดีเรียกนาดีเรียก ไหน พูดว่าอะไรมะฟังไม่ได้ยินเสียงมันรังไม่ชัดโทษที นาดีมาช่วยเหรอ ขึ้นไม่ขึ้น ไม่ให้เอ้ย เย้ย ว้าวโอ้โห อย่านะเว้ย มีใครอีก
That's it.
โอ้
We're clear.
เคลียร์ มีปืนไหมอ่ะ เอ้ยสวยสวยสวยชอบชอบชอบ นาดินอยู่ไหนอ๋อ
You need a hand?
ต้องการใครช่วยไหม อ่าฮะฮะ โอ้รูปปั้นหน้าวัว
There we go.
ลุยกันต่อ
You're welcome.
ขอบคุณสักคำเป็นไรไหมฮะ
You lied to my face. I didn't lie.
เธอโกหกฉัน ฉันไม่ได้โกหก
Just left out the part about Sam.
ก็แค่ไม่บอกเรื่องแซม
Look, Asav is getting a head start and we need to hurry.
เยี่ยมนี่ ฟัง นะอาซาบกำลังนำหน้าเราไปนะเรา
We?
ควรจะรีบไปนี่ยังไงอีกจะงอนอะไรอีกฮะ
Look, I... Spit it out! Okay, cards on the table.
โอเคโอเคโอเค
I need your help.
ฉันต้องการ เธอช่วย
Should have thought of that before. And if you want the tusk, you need mine.
แล้วถ้าเกิดสมมติต้องการเจอทัสนะเธอก็ต้องการฉันเหมือน
Look, I screwed up.
กัน นี่โอเคฉันทำพังแล้วไงโทษที
Okay? This is your idea of an apology.
ฮะขอโทษได้ดีแค่สุดแค่นี้เหรอ
Well, if it helps to keep your head in the game, then sure.
เนี่ย ก็ถ้าเกิดสมมุติ ว่าทำให้เธอเข้า
Listen, we both have something to lose here.
กัน
Am I right?
นี่เอางี้พวกเราสองคนมีบางอย่างที่ต้องเสียแน่ถ้าเราไม่ร่วมมือกัน
Just so we're clear,
งั้นพูดกัน เคลียร์เลยนะ
my priority is the Tusk.
ฉันสน แค่ The Tusk ไม่ใช่แซมเดรก
Not Sam Drake. And certainly not you.
และไม่ใช่เธอด้วย
Fair enough.
ก็โอเคตรงไปตรงมา ลุยกันต่อจ้า ทำไมดูเหมือนส่งแล้วเราต้องไปช่วยแซมแน่นอนอะนะพี่ของแฟนเก่าอย่างนี้แหละต้องไปช่วยกันหน่อยครอบครัวเดียวกันThe Task คือ อะไร
What are you doing?
จะทำ อะไรอ่ะ
Making sure we're not followed. Huh. It's a good idea.
เอาให้แน่ใจว่าเราไม่ถูกตามไงเป็นไอเดียที่ดีนะปิดเลยทันที โหลดฉากไม่ทัน เอาละ
Whoa, what was that?
โอ้นั่นอะไรน่ะ
Exactly what it sounded like.
ก็เหมือนสิ่งที่ได้ยินนั่นแหละ ตูมตามไง โอ้ ไอ้ส่วนนี้ไม่เคยมา
Ugh, what the hell are they doing?
นี่พวกเขาทำอะไรของเขาวะเนี่ย
Taking shortcuts.
ระเบิดภูเขาเผากระท่อมเพื่อหาทางลัดไงล่ะ เรื่องง่ายๆเพราะคนของฉันก็เคยทำเมื่อภาคก่อน มุด เดี๋ยว ไปไงอะ ลงนี้ว้าว โอ้ เอ้ยขอดื่มด่ำกับสถาปัตยกรรมสักนิดสิโอ้โห งามใช่เล่นนะนั่นน่ะ คงเป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับถ้าเกิดจะแค่แบบ เดินผ่านๆไปเหมือนวิ่งเหมือนให้จบเกมอ่ะอุ้ยเฮ้ยอุตส่าห์จะรีบโถ่ยอุตส่าห์ไม่รีบจะรีบดู
I'll be damned.
โอ้โห งดงาม
Wow.
ว้าว
The kings ushered their people into these tunnels. What?
นี่เขาขังแล้วก็เผา
We didn't find the entrance. We found the back door.
พวกเขาให้คนเข้ามาตายกันที่นี่เหรอเราไม่ได้เจอทางเข้าหรอกเพอเราแค่เจอทางออกด้านหลัง ที่นี่ตันเหรอ เรื่องมันเป็นยังไงเนี่ย
Hey. Looks like a stepwell. You don't care. Shh. You hear that?
ได้ยินป่ะเนี่ย
Now I do.
ฮะตอนนี้ได้ยินละเสียงแปลกๆฮะ ใช่ ตกลงเรามาทำอะไรที่นี่วะเนี่ย เย้ย
Don't mind us.
เอ้ยไม่เป็นไร เอ้ยเอ้ย โอ้ โอ้เชี่ย
What is that? Whatever it is, it's close.
มันไม่ใช่เสียงระเบิดไม่รู้อะไรแต่มันใกล้มาก หมีเหรอ คุณผู้ชมหมีอ่ะ แม่งโคตรน่ากลัวเลยนะ ใครบอกให้แกล้งตายอ่ะ คิดผิดคิดใหม่นะ หมีบางชนิดแกล้งตายไม่ได้ผลนะครับ
Oh, no.
อะไรวะนั่นอ่ะช้าง อ้าว โอ้
Easy, girl.
โอ้ช้างบาดเจ็บเป็นลูกช้างนะเนี่ย
Easy.
ช้างเป็นสัตว์ฉลาดนะครับ แต่ว่ามันก็ยังอันตรายอยู่ดีถ้าเกิดสมมติมันเกิดตกมันขึ้นมา
Hey, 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 it's okay.
เฮ้ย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 ไม่ เป็นไรนะ
She's trapped. But I don't think she's wounded.
เธอ ถึง
Those explosions we heard must have triggered the collapse.
ดูเหมือนกับเธอแค่ติดนะไม่น่ามีแผล อะไร
Easy, girl.
งั้นใจเย็นนะจ๊ะ
Okay.
เดี๋ยวรอฉากนี้เสร็จเดี๋ยวผมเล่าให้เล่าเรื่องช้างให้ ฟัง
Sorry, girl. We're gonna get you out.
โทษ นะจ๊ะ อะไรจะช่วยนะจ๊ะ ยันละจ๊ะ เ
Yeah.
ฮ้ยเฮ้ยเย็น
Oh, whoa, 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 whoa.
เย็น
Wait, wait, wait a minute.
เย็นเย็น เย็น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  เย็นเย็น
We need to get down.
ขอลงก่อนขอลง ก่อน
Stay calm. Are you talking to me or the elephant?
นี่ พูดถึงฉันหรือพูดถึงใครให้คามเนี่ย
Both? Easy.
ใจเย็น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 หนูน้อยใจเย็นใจเย็นจ้าใจเย็นว้าว
Easy. Okay, then. Where's it taking us?
นี่เขาจะพาเราไปไหนเนี่ย
Wherever it wants.
ก็ที่ที่มันอยากไปไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ต้องมี quick time event ระวังหัวแค่นี้เหรอ
Here. You want some of this?
อยากกินไหม ของกินเหรอ อะไรอ่ะ ไปเรื่อยเลยเว้ย ก็ดีฮะ โอ้ขี่ช้างอ่ะเรื่องของเรื่องนะฮะช้างเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าทุกตัวเชื่องนะฮะเพราะว่าอย่างช้างที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยมันจะเป็นช้างที่เขาถูกฝึกมาแล้วนะครับก็คือเป็นช้างแบบธรรมดาแต่ช้างป่าไม่เชื่องเลยและอันตรายมาก เรื่องของเรื่องคือผมเคยไปอุทยานแล้วมันเป็นช่องทางเดินชมธรรมชาติแต่ตรงนั้นก็เขียนไว้ทันทีเลยว่าให้ระวังช้างนะครับเพราะช้างป่าดุแล้วก็ขี้ระแวงแล้วผมถามเขาว่าแล้วถ้าเกิดสมมติเจอช้างป่าหรือเจออย่างเงี้ยทำยังไงเขาบอกว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คืออย่าส่งเสียงดังค่อยๆถอยออกมาห่างๆแล้วก็รีบหนีไปให้ไกลที่สุดนะครับอย่าเข้าไปเล่นอย่าเข้าไปคุยอะไรกับช้างเด็ดขาดเลยเพราะมันขวิดเอาเลยนะแต่ถ้าเกิดสมมติเห็นช้างตกมันนะครับสิ่งเดียวที่ต้องทำนะครับไม่ใช่การอยู่นิ่งๆเฉยๆนะครับวิ่งวิ่งเลยนะอย่าอยู่นิ่งวิ่งแม่งเลยนะเขาว่าอย่างนั้นนะครับ เพราะนั้นก็ขอให้คุณผู้ชมใครก็ตามที่ดูคลิปนี้ไว้ขอให้รู้ไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าช้างไม่ใช่สัตว์ที่ปลอดภัยนะครับยกเว้นช้างที่ถูกฝึกมาแล้วถ้าเจอเนี่ยอย่าเข้าไปทักเล่น ครับ
Look,
ฉันจะบอกว่า
I'm not very good at the whole people thing.
คือ จะไม่ใช่คนที่เข้าคน
You're a selfish dickhead.
อื่นเก่งเท่าไหร่ ใช่เธอมันพวกเห็นแก่ตัวนี่นะ
Yeah.
เออใช่ก็ใช่วะ
You're right. I am a selfish dickhead.
ฉันเป็นพวกเห็นแก่ตัว
Yeah.
ใช่
It's good to hear you say it.
<laughs> ดีใจที่เธอพูดมายอมรับตัวเอง
Well,
เนาะ
see that, Dad? Did get something through you after all.
ได้ยินไหมพ่อ <laughs> อย่างน้อยจะก็ได้เพื่อนแล้วเออหรือเปล่าวะ ยังไงเนี่ย
What happened with your father?
คุณพ่อเธอเป็นยังไงบ้าง มันเกิดอะไรขึ้น
He was the guy that couldn't walk away.
เขาเป็นพวกที่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะถอยอ่ะ
The Ministry of Culture offered to finance one more of his expeditions, because this time he said he was onto something big.
กระทรวงอะไรสัก อย่าง เนี่ยสักอย่างเนี่ย นะก็เขาบอกว่าโหเขาเจออะไรที่ยิ่งใหญ่มาก
He was always onto something big.
ใช่เขาไปบอกกับกระทรวงว่าเขาเจอบางอย่างที่ยิ่งใหญ่ แล้วก
But
็
bandits raided his camp
พวก
and
โจรปล้นแคมป์ของเขาแล้วก็
local authorities found him weeks later.
เจ้าหน้าที่เจอศพเขา สัปดาห์ก่อนสัปดาห์
And this stupid thing is all I have left of him.
ต่อมา แล้วสิ่งที่เขาเหลือไว้ให้ฉันก็มีแค่ไอ้สิ่งเนี้ย
I'm sorry.
ขอโทษที
Oh,
โอ้มันก็
hey.
โอ้
He certainly made his choice.
พ่อโดนฆ่า เขาทำตามสิ่งที่เขาเลือกนะ โอ้พ่อโดนฆ่าตาย
So?
งั้น
Listen, Fraser.
นี่เฟรเซอร์
You don't have
คือจนเฮ้ยโอ้โห
What's it doing?
เดี๋ยว
Charging, I think. Tell it to stop!
มันกำลังวิ่งชนอะไรสักอย่าง
Because I speak elephant.
นี่ฉันบอกให้มันพูดเฮ้ย เดี๋ยว นี่แหละช้างตกมัน มันวิ่งใส่เลยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้างหน้าคืออะไร
Look at that.
ดูสิ แต่มันไม่ตกมัน
Ah.
โอ้โหเจอทั้งโขลง
<laughs>
เลย
No wonder she was so distressed.
มิน่าล่ะวิ่งหาแม่ไม่ระวังกูเลย
Hey, about the whole Sam. Look, I get it.
พูดถึงเรื่องของแซมอ่ะ นี่เอาโอเค
All right?
ไม่เป็นไรนะโอเค
I've got my own shit to sort out as well.
นี่ฉันก็มีเรื่องของฉันที่ต้องจัดการเหมือน กัน
Let's not have that stand in the way anymore, eh?
งั้นเอาเป็นว่าอย่าให้เรื่องของพวกเรามาขวางทางเราแล้วกันโอเค ได้
Deal.
งั้นก็ตามนั้น
Come on.
ไปจ้ะ
Well, if we accomplished nothing else today, at least we reunited a family.
อย่าง น้อยการที่วันนี้เราไม่ได้อะไรเลยแต่เราได้ครอบครัวกลับมาเนาะ
No, just keep your distance. Got a cop. Right.
แล้วเราพาคนอื่นมาคืนครอบครัวเป็นความสำเร็จอันยิ่งใหญ่สวัสดีจ้าช้าง หุ้ยถ่ายรูป นี่ แชะ
I'll take this one.
Oh,
โอ้ถ่ายรูปให้ไปยืนตรงนั้นเลย
okay.
Move over a little. That's good.
1 2 3
Now, reach that way and hold out your hand.
What?
ดี นะ
Much safer way to pet an elephant.
Much obliged.
อย่างนี้แหละเป็นวิธีที่ปลอดภัยกว่าในการจะลูบช้าง นะ มีโมเมนต์นะโนเน่โนเน่โนเน่
Salah battling the tiger. I'd say we're on the right track.
สลา นั้นเลี้ยงเสือไว้นะ เดี๋ยวนะ น่าจะเป็นทางนี้แหละอะไรแวบๆไปจิกของเข้ามาทั่วอุ้ยค้อนทอง สวยอุ้ยค้อนปากเสือด้วย
Maybe it's been a while, but elephants are smaller than I remember.
นี่ฉันไม่ได้เห็นนานนะแต่ว่ารู้สึกว่า
You're probably used to seeing African elephants.
ช้างตัวเล็กกว่าที่คิดนะ
These are Indian elephants.
What's the difference?
อันนี้มันช้างอินเดียนะ
Smaller. Smaller ears.
ช้างอินเดีย
Sort of a double D on the skull.
ตัวเล็กกว่าหูเล็กกว่าเนาะเป็นรูปทรงแบบนี้ เพราะช้างไทยช้างอินเดียจะมีความคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าช้างแอฟริกันจะตัวใหญ่มาก รูปทรงทรงหูมันจะต่างกันพอสมควรนะฮะอะไรแบบนั้นแหละ ผมยังไม่เคยเห็นช้างแอฟริกันตัวเป็นๆหรอกนะเห็นแต่ช้างไทยเท่านั้นแหละแต่ว่าพอเห็นในสารคดีบ้าง
Nice of Asav to leave some supplies for us.
ชอบจริงๆเลยเวลาอา ซาเอาของทิ้งไว้ให้
Load up if we need it.
พวกเราเนี่ย
Good call.
และก็ต้องมาสะเดาะก่อนต่อ ดูสิ งึบ อ่าฮะ ได้ละ มีคนเขาบอกเหมือนกันว่าไอ้ระบบสะเดาะกลอนในเกมต่างๆเป็นสิ่งที่แบบน่าเบื่อน่าเบื่อซึ่งไม่รู้จะทำมาทำไมอย่างเงี้ยส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าบางครั้งมันก็สนุกดีบางครั้งมันก็น่าเบื่อ มันอาจจะสนุกเครื่องแรกแต่ต้องทำตลอดไปอาจจะไม่หนุกก็ได้เนาะ แต่ถึงอย่างนั้นก็ตาม มันน่าจะมี option เสริมให้แบบอย่างเช่นที่ว่าอุปกรณ์พลิกล็อกอัตโนมัติที่แบบเก็บได้เลยทันทีอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดสมมติไม่มีมันเราก็สามารถจะหาการพลิกล็อกด้วย manual ได้เดี๋ยวพูด อะไรวะเนี่ย
Up here.
ทุยเอาใหม่ดิ หมายถึง มันมีการสะเดาะกลอนโดยใช้อุปกรณ์ได้ครับแบบอุปกรณ์ที่ auto อะเนาะ มันเป็นเครื่องบางอย่างอยู่นะที่สามารถสะเดาะกลอนได้เลยแต่ถ้าเกิดสมมติในกรณีที่ไม่มีเครื่องนั้นก็คือใช้มือไขเอาแบบปกติได้ มันก็อาจจะช่วยให้ผู้เล่นนั้น happy ขึ้น แบบเวลาขี้เกียจก็ใช้อุปกรณ์อย่างเงี้ยกดปุ๊บออกเลยอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดสมมติอุปกรณ์หมดก็เอาไปไขมือแบบเมื่อกี้อีกอยู่ดี ถ้าผมทำเกมผมทำกันดีกว่า จะได้มี sense ให้เลือกทั้งสองอย่างว่าจะไขเองก็ได้หรือใช้อุปกรณ์ก็ได้ โอ๊ยเข่าแตกไหมจ๊ะ โอ้มีของเก็บเรี่ยไรปลายทางเยอะจังเว้ย โอ้ยอันนี้สวยอันนี้สวย กล่องอัญมณีเหรอ ไม่ใช่อัญมณีเป็นแค่ของตกแต่งเฉย ตายไหมน่านกูว่าแล้วเชียว อ่าฮะ ไปไหนต่อเนี่ย ขึ้นสูงขึ้นสูงจ้า โอ้ สวัสดีลิง เฮ้ย ไปต่อสูงสูง เย้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าพัง เย้ย ไม่อะไรเท้าเตะขวดน้ำเกือบหล่ม
Up the stairs. I see light through the water.
ตรงนั้นฉันเห็นแสงแล้ว โอ้โห งามๆอีกแล้ว Chapter 7 นี่คือ The Lost Legacy ของจริง
Hello, Belua.
สวัสดีเบลัว เมืองที่เราตามหา
It's not every day you get to see a totally hidden city that
คงไม่ใช่ทุกวันนะที่เธอจะได้ เห็นเมืองลับแลแบบนี้นะ
nobody else has seen for centuries.
ไม่มีใครเห็นมันเป็นร้อยปีแล้ว
Apart from Asav.
แต่ว่าตอนนี้เรามาอยู่ในที่ที่ไม่เจออาซับ
Apart from Asav.
And a few of his men.
อัพพะอาซับ มีคนของ เขาอยู่ด้วยนะ
And a few of his men.
ใช่ เสียลมหมดเลย
You ready?
พร้อมยัง
You just totally crushed that moment.
เธอทำโมเมนต์พังหมดเลยรู้ไหมเนี่ย
You know that, right?
มาพูดถึงอาซงอาซาบอะไรอุตส่าห์จะสวยๆ เออโอเค พร้อมก็พร้อม อ่ะโอเคครับผมคุณผู้ชมครับ งั้นตอนนี้ผมก็ขอตัดไปก่อนแล้วเดี๋ยวไปว่ากันใหม่ part หน้ากับโอ้ย ไม่สวยจังเว้ย โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะครับ ตอนนี้ขอตัดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเล่นต่อแล้วล่ะนะ เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ โอ้ยไม่รู้อะไรแล้ว ตัดจับ